ผักไหมคะ ชื่ออะไรนะเธอ
Richie on the way
จำหน่อย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดตึกซันทาวเวอร์นะคะ ลิศพาเพื่อนๆมาร้านหมูทอดนิ่มอิ่มค่ะ เป็นหมูทอดนะคะ จัดกล่องมีหมูนะคะ มีเป็นข้าวหมูทอดนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกกับข้าวไส้กรอกอะไรพวกนี้นะคะ น้องคะสวัสดีนะคะ
ครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็เป็นเมนูข้าวหมูทอดนะคะ มีกุนเชียง หมูยอ ขายยังไงอะคะ
ค่ะหนึ่งอย่างสามสิบห้าค่ะ เพิ่มอย่างละสิบบาท ท็อปปิ้งเพิ่มอย่างละสิบบาท
แล้วก็มีข้าวราดด้วยนะคะ ข้าวราดนี่จะเหมือนกันทุกวันไหมหรือว่าสลับกันเป็นสลับ
เหมือนกันค่ะ ไม่เหมือนกันทุกวันค่ะ ถ้าเป็นกับข้าวจะสลับเมนูกันไป
วันนี้มีกะเพรานะคะ แล้วก็ผัดผัก มีทั้งหมูทั้งไก่นะคะ
ใช่ครับ
ที่ชื่อนิ่มอิ่มนี่ก็เพราะว่าเป็นตัวเนื้อหมูเนื้อไก่ที่นิ่มใช่ไหมคะ
อ่าเป็นเป็นตัวหมู
ใช่ค่ะ
เป็นตัวหม
แล้วก็
ู
อ่าเป็นนามสกุลด้วย
เป็นนามสกุลของคุณ
ของแฟน
อ๋อ ของแฟน นาม นามสกุลนิ่มอิ่ม เอ๊ะ นามสกุลน่ารักอ่ะ
ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้านครับ
ดีเลยเหมาะเลยนะคะ
ครับผม
มีไปขายที่ไหนบ้างอะคะ
ตอนนี้มีไปที่อ่า
ค่ะ
สุพรรณ
ตึกซันก็
อยู่ที่เนี่ยค่ะ
ที่นี่แล้วก็
ที่นี่
ซันทาวเวอร์ค่ะ
นานๆจะได้ไปเภสัช
องค์กรเภสัช
องค์การเภสัชที่รามาใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
เวียน เวียนไปตามตลาดใช่ไหม
เรียนไปตามตลาดค่ะ ยังไม่ได้มีที่ประจำ
อ๋อ ยังไม่มีที่ประจำนะคะ น้องเขาจัดรับจัดเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ รับออกงานนอกสถานที่ทำส่งตามออเดอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นพี่รบกวนเบอร์โทรดีกว่า เผื่อใครอยากจัดชุดนะคะ ไปเลี้ยงไปอะไรได้นะคะ
ได้ค่ะ
เบอร์โทรอะไรคะ
ค่ะ ศูนย์หกหนึ่งค่ะ หกแปดสาม เจ็ดสี่สามสาม ค่ะ
จัดเป็นข้าวกล่องเป็น
เป็นข้าวกล่องก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นข้าวเหนียว คู่ข้าวเหนียวก็ได้
อ่า เป็นคู่ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ เมนูก็มีนะคะ ไข่หมูทอดตุ ข้าวหมูทอดตูม <laughs> อ๋อ
คือเป็นไข่ยางมะตูมค่ะ
ไข่ยางมะตูมนะคะ ข้าวหมูทอดเชียง ข้าวหมูทอดยอ ร้านนี้วัยรุ่นนะ หมูทอดนิ่มอิ่ม หมูทอด หมูทอดจ้ำบะ
ก็จะเป็นหมูหวานนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้ไม่มี
หมูทอดจ้ำบะ เป็นหมูหวานนะคะ
หมูทอดจ้ำบะหมูทอดจ้ำบะจะจัดเฉพาะออเดอร์อะค่ะ
อ๋อ ถ้าสั่งใช่ไหมคะ ถ้ามีลูกค้าสั่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่หน้าร้านจะไม่มีอะค่ะ
ร้านนี้มีคนละครึ่งนะคะเพื่อน
สวัสดีครับ
ๆ ราคากล่องละแค่เริ่มต้นประมาณ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง
เจ๊
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรดีผัดผักเนาะ
ข้าวราด
ราดราดผัดผักเจ๊ ราดอ่าอย่างเดียวนะพี่เนาะ แล้วก็เอาหมูยอด้วยนะ อ่า
ได้
หมูยอเป็นยกชิ้นหรือยังไง ไม่ไม่ใส่ ใส่ไปเลยนะ
สองอย่างเนาะ
เลือกไอ้นี่ให้คนละ
เอาน้ำไหมคะ
ด้วย
ราดแบบนี้เท่าไหร่อะคะ
หนึ่งอย่างสามสิบห้าค่ะสองอย่างสี่สิบห้าเหมือนกันค่ะ
สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาทเต็มกล่องนะ แล้วก็เพิ่มหมูยอไปชิ้นใหญ่นะคะ
หมูยอจะได้ไม่เต็มชิ้นนะคะพี่
เต็มชิ้นนี่ไม่ได้กำไรค่ะทุนนะ
เต็มชิ้นยกชิ้นยี่ยี่สิบห้าบาท
อ๋อแล้วชิ้นหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทนะคะ
ใช่
เจ๊น้ำจิ้มด้วยนะขอน้ำจิ้มด้วย
แจ่วนะคะ
อ่า มีน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ แล้วก็มีผัก ผัก อะไรอะ แตงกวา
ได้ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ตลาดนัดตึกซันก็มีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเพื่อนๆ แม่ค้าเขาก็จะเวียนกันไปนะคะ เปิดเวลาประมาณหกโมงถึงบ่ายสองค่ะ เป็นตลาดนัดออฟฟิศสำนักงานนะคะ เราสามารถเข้าได้สองทางค่ะ ซอยนี้เขาเรียกซอยเฉยพ่วงนะคะ เข้าได้ทางวิภาวดีรังสิตนะคะ เส้นนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือพหลโยธินค่ะ พหลโยธินเนี่ย อ่า เราลงตรงป้ายสวนจตุจักรก็ได้นะคะ แล้วก็เดินมานะคะ ไม่ไกลมากค่ะ เดินเล่นๆนะคะ รถเมล์สายที่ผ่านนี่ลิศยังไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวถ้าลิศนึกออกเดี๋ยวลิศจะใส่ไว้ในคลิปนะคะ หรือว่าถ้าจะสอบถามเส้นทางรถเมล์โทรได้นะคะ บริการสอบถามเส้นทางรถเมล์ของขสมก.ก็คือ หนึ่งสามสี่แปด ค่ะเพื่อนๆ บอกว่าเราจะไปไหนนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกเรานะคะ ว่ามีรถเมล์สายไหนบ้างนะคะ
ชื่ออะไรนะเธอ
Richie on the way
จำหน่อย ข้าวพอไหมคะที่นี่เพิ่มข้าวฟรีนะคะ
พอแล้ว ข้าวฟรีเหรอคะ
ใช่เพิ่มเพิ่มข้าวฟรี
พอแล้วค่ะ เฮ้ยอยากลองชิม <laughs>
สวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่วันนี้ทานอะไรครับ
ร้อนแน่เลย ขออนุญาตตะกะนิดนึงนะคะ
ได้เลย
<laughs> ลองชิมอันนี้หมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สั่งไว้ก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ได้ครับ
เอาหมูทอดกล่องหนึ่งหมูยอกล่อง
อืม หมูนุ่มอ่ะ
แล้วก็
คะมันมันมันเป็นสันนอกค่ะมันจะเต็มที่ได้ได้แค่นี้ ปกติสันนอกมันจะแข็ง
อร่อยดี
สวัสดีครับ
อร่อยค่ะเพื่อนๆปรุงข้าวเนื้อด้วย เดี๋ยวลิลองไก่นะคะ ลองน้ำจิ้มเขาหน่อย
ยังไม่ครบ <laughs> แป๊บนึงนะพี่นะ เท่าไหร่นะสอง
อืม เพื่อนๆไก่ก็อร่อย
ครับ อ๋ออยู่ตึกนี้เหรอ
อร่อยค่ะ เขาปรุงข้าวเนื้อด้วย
อ๋อถึงว่าผมที่เจอกันเขาบอกว่าผมอยู่
น้ำจิ้มแจ่วเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ
อ๋อ
แกไปเสริมสวยอยู่แกเลยโทรเรียกหนูมา
เดี๋ยวค่อยสั่งนะเดี๋ยว
เดือนนี้ยังอยู่ที่นี่ไหมคะ
ถึงสิ้นเดือนเนี้ยครับพี่
อยู่ อยู่ถึงสิ้นเดือนนะคะ
ใช่แล้วก็
วัน
แล้วก็จะย้ายเข้าไปข้างใน
ขายทุกวันไหมอะที่เนี่ย
ข้างในไม่ทุกวันค่ะ
เอ่อ ข้างในไม่ทุกวันนะพี่แต่ปกติที่เนี่ยตอนนี้นะยังขายทุกวันอยู่
ไม่ทุกวัน ยังขายทุกวันนะคะถ้าใครอยากยัง
ใช่ครับ
อ่า ถ้าใครอยากมาทานก็
ได้ได้อะถึงสิ้นเดือนนะ
ช่วงนี้ยังได้ทุกวันนะคะ ถึงสิ้นเดือน
ได้
แล้วก็จะย้ายไปด้านใน
ได้ใช่ครับ
ยังมาทานได้นะคะ น้องขายประจำทุกวันนะคะ ถึงสิ้นเดือน แล้วก็จะย้ายไปด้านในค่ะ เพราะว่าตรงนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ร้านนี้รับทำข้าวกล่องนะคะ แล้วก็ออกงานนอกสถานที่ด้วย เบอร์โทรนะคะเพื่อนๆ ศูนย์หกหนึ่ง หกแปดสาม เจ็ดสี่สามสาม นะคะ
อ่าพี่สั่งไว้ว่า
ตัวหมูทอดนะคะ หมักข้าวเนื้ออร่อยค่ะ แล้วก็ตัวน้ำจิ้มก็อร่อยด้วยนะคะ มีทั้งหมูและไก่ แล้วก็ไส้กรอก
ดีนะเดินมาก่อน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอันนี้ค่ะต่อ
หมูยอนะคะ กุนเชียงก็มีค่ะ แล้วก็กับข้าวนี่ก็จะสลับกันไปนะคะ
พี่อยู่ร้านไหนอ่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ